สวัสดีค่ะพี่น้อง เรากลับมาต่อจาก อี พี หนึ่งเนาะ นี่ก็เป็น อี พี สอง เรา อ่า หลังจากที่เราวางโครงสร้างแล้วเนาะ เราวางโครงสร้างแล้วเราก็จะเตรียมใส่หลังคาแล้วเด้อบัดนี้ค่ะ ใส่หลังคานี่นิดาก็จะเลือกเป็นสันไทยค่ะพี่น้องค่ะ เออ เลือกสันไทยนิดาก็จะใส่เลือกเป็นสันไทยขนาดหนาขึ้นมาจักหน่อยค่ะ คันบางหลายมันก็ลมพัดก็สิวืบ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 เนาะพี่น้องเนาะ เออ อ่า อยู่ที่เราเลือกใส่ขนาดค่ะ นี่พู้นแหล้วช่างนิดาพู้นเอาเทิงเอาติกน้ำขึ้นไปเทิง <laughs> หลังคาค่ะ เออ ความยาวของจั่วเนาะพี่น้องเนาะ ความยาวของจั่วอยู่ที่สามเมตรห้าสิบค่ะ แล้วก็จากจั่วลงมาอีกเนาะ ตรงนี้ที่นิดาเฮ็ดเป็นตะพักที่ใส่ระเบียงนะคะ ก็จะอยู่ราวๆเจ็ดเมตรค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยช่างเพิ่นก็กำลังใส่ค่ะ ใส่เชิงชาย ใส่หลังคา ใส่ขอบข้างค่ะ เราเฮ็ดฝั่งต่ำก่อนเนาะ นี่แล้วก็เริ่มตีข้างบนค่ะ ตีข้างบนแล้วก็ อ่า ใส่หลังคาข้างบน <laughs> พู้นค่ะช่างนิดา <laughs> สูงแท้เดะค่ะนั่นน่ะ เออ ได้บรรยากาศเป็นตาลมเย็นดีขนาดค่ะ ระหว่างความสูงเนาะพี่น้องเนาะ ความสูงเราตีจากเสาปูนต่อเสาไม้เลยค่ะ สูงนี่อยู่ราวราวสี่เมตรห้าสิบค่ะ แต่ว่าเราก็เพื่อเท ไอ้ เพื่อใส่ดินเทพื้นนำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ค่ะพ่อก็กำลัง เอ่อ เฮ็ดฐานบันได เริ่มเฮ็ดโครงบันไดขึ้นแล้วค่ะ นิดามักบันไดแบบใหญ่ใหญ่ก็เลยให้พ่อเฮ็ดขนาดเมตรกว่าเลยค่ะพี่น้องค่ะ เออ เทฐานแล้วเฮ็ดบันไดเลยนะคะ คิดว่าจะเฮ็ดบันไดเป็นสองตะพักค่ะ บันไดตะพักแรกน่ะจะเฮ็ดเก้าขั้น ตะพักที่สองก็คือห้าขั้นค่ะ บัดนี้เราก็เริ่มมาใส่คานใส่ตรงค่ะ เพื่อที่จะ อ่า วางพื้นไม้กระดานค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยเบิ่งเฮ็ด เฮ็ดบันไดขึ้นเลยเด้อค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ เพื่อที่จะได้ขึ้นง่ายเทฐานบันไดเนาะ พู้นค่ะ นิดามักบันไดแบบขนาดใหญ่เลย <laughs> ก็เลยจัดบันไดขนาดใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่คานใส่ตรงไว้นะคะ เพื่อที่ อันนี้คือนิดาบ่มีไม้พื้นค่ะพี่น้องคะ นิดา นิดาก็เลยจะเลือกใช้เป็น อ่า ซีเมนต์บอร์ดค่ะ เพราะว่าเราบ่มีไม้หลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไม้ ไอ้ ไม้พื้นค่ะ เราก็เลือกใช้วัสดุเอาเนาะ เนี่ย เราก็ใช้เป็น เนี่ย นี่ที่นิดาเตรียมไว้ก็เป็นซีเมนต์บอร์ดค่ะ ขนาดสิบหกมิลค่ะพี่น้อง ใช้วัสดุเอา ปรับเอา ปรับหน้างานเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้ค่ะเนี่ย พู้น นี่ค่ะพ่อ อั่น ก็จะให้ช่างเพิ่นไสไม้นำ เกลี้ยงม้อยลอยพี่น้อง <laughs> บรรยากาศข้างหน้าเป็นริมสระเย็นเย็นเนาะ เลี้ยงปลาไว้ท่านั่งเบิ่ง ไว้ท่านั่งเล่นเนาะ มักแบบไหนก็เฮ็ดแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะ เราก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะ นี่ช่างเพิ่นก็ไสไม้ค่ะ ไสไม้เตรียมไม้ อืม ไม้บ่หลายนิดาก็เลือกใช้วัสดุเอาค่ะ เราก็ปรับเอา ปรับหน้างานไปพร้อมเนาะ เลือกใช้วัสดุไปนำค่ะ นี่ก็เริ่มที่จะได้บันได โอ้ย งามขนาดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้เลยเด้ค่ะนี่ ไอ้ลูก ลูกกรงบันไดเนี่ยค่ะ แบบราวบันได ลูกกรงบันไดจั่งซี้ค่ะ พ่อเพิ่นก็ไสให้ ตีให้เองเลยค่ะ แบบ แบบบ่ บ่ บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อสำเร็จมาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่เราก็ใส่พื้นเนาะค่ะ เอาซีเมนต์บอร์ดใส่ เอาซีเมนต์บอร์ดใส่พื้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จั่งมาทาสีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ และเนี่ยเราก็ขึ้นโครงไว้เส้นตั้ง ขึ้นโครงเส้นตั้งไว้เพื่อที่เราจะได้แอ้มฝาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอ้มฝาแบบใดแนวใด เดี๋ยวเรามาติดตามกัน อี พี หน้านะคะ อี พี ต่อไปค่ะ เราพบพ้อกันใหม่ อี พี สามนะคะ อี พี นี้เบิดส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ วางโครงแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ปูพื้นแล้วก็ เออ กว้างกว้างกว้างบักคักเดะค่ะเนี่ย <laughs> หม้องระเบียงก็กว้างคือกันค่ะพี่น้องค่ะ เออ นี่พ่อก็กำลัง เอ่อ ตีเส้นตั้งไว้ เราท่าใส่แอ้มฝาเนาะ ก็คือเก่าค่ะสำหรับพี่น้องที่ถามว่างบเท่าใดนี่ คำถามนี้หลายหลายอีหลีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้คืองานมันบ่ทันได้แบบว่า ไอ้เบ็ดเสร็จจั่งซี้ค่ะ นิดาตอบบ่ได้ค่ะ นี่ก็ขึ้นบันไดห้าขั้นไว้แล้ว เนี่ยค่ะ ก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเรามาพบพ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งไว้ให้นิดานำเด้อค่ะ คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนเลย เดี๋ยวจะเอา อี พี สามมาอัปเดตเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวมันสิยาวเกินไป พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เย้